ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะกดเป็นนาคอสนะแต่ว่าผมแบบมันมี Ken นะครับซึ่งนาคอสเป็นตัวที่ล้วง เอลสูลิเลีย คือผมมั่นใจว่าผมล้วงได้แน่นอนนะครับส่วน Ken อ่ะมันต้องแบบดูจังหวะนะครับว่าผมมี อะไรไหมแบบโดนเปิดอย่างนี้ก็น่าจะรอดยากนะครับแต่ว่าผมเลยกดเลือกที่จะเป็นฟินิก เฟนิกมานะครับเพื่อเป็นแก้ทางของ Ken นะส่วนตัวอื่นเราก็แบบ เล่นเล่นยิงยิงเอานะครับนะคือ skill ulti มันโซนได้ดีนะครับตัวนี้นะก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงจะแก้ทางได้ไหมนะครับนะ ก็อันนี้ผมฟาร์มลงมาเลนมังกรนะครับนะ นี่เป็นอีรินนะครับเป็นยืนเลนมังกรนะครับซึ่งผมมองว่าการกดเฟนิกมาในตาที่มีอีรินนะเป็น carry เป็นอะไรที่คุ้มอยู่นะครับเพราะว่าแบบ บางทีเขาอาจจะออกเพศหรือออกกายภาพผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นมองได้สองมุมนะครับนะ จังหวะนี้เพื่อนผมคุม L ได้นะครับมีสิทธิ์ได้มังกรสูงมากนะแต่ว่าโลมปีนตรงนั้นมันเห็นนะ อันนี้ผมเปิด map ได้นะครับเห็นไหมแบทแมนเข้ามาไม่ได้นะครับผมเปิดได้นะ จังหวะนั้นออฟของเรา สกัดว่าไงสกัดน่าจะโดนนะอันนี้คือคุมได้ครับเปิดมังกรได้ง่ายเลยนะครับนะ เอลซูโซนอยู่ตรงนี้นะ คือถ้าเกิดว่าคุมถ้าคุมแล้วต้องแบบลากเข้ามาตีในย่านี้นะครับ ประมาณนี้นะ ผมค่อนข้างที่จะแบบอยากได้มังกรนะครับในต้นเกมนี้ได้มังกรแล้วนะ โอเคนี่เป็นยิปเน็ตนะครับผมก็แบบ เข้ามานะแล้วก็แบบ แพ้ skill ใส่นะแต่โดนลิเลียโปโคตรแรงนะขนาดต้นเกมนะครับ อันนี้ทีมเราโดนครับ ออกก่อนนะ ใจเย็นลิเลียโอ้โหโดนไหมครับเม็ดแรก โอเคผมก็เกิดมาผมก็มาฟาร์มจบมาเนี่ย จังหวะนี้ผมก็โซนไป ulti ไปครับผมก็ได้มาหนึ่งนะครับ assist นะไม่ได้ฆ่านะครับ นี่ผมกิ้งยิงเลยนะครับ ทีมเขาจะเอานะแต่ว่าอิกกี้ poke ได้นะ ผมโดนลิเลีย ตันนะครับอิกกี้ได้อีก triple kill นะ อิกกี้เล่นค่อนข้างดีนะครับ จังหวะนี้ผม skill 2หลบ ยีน่าได้อิกกี้คว้า kill เลยนะครับโคตรเวอร์นะครับจังหวะนี้ แล้วผมก็ตีป้อมไปครับแต่ว่า creep หมดนะ แล้วก็ตีตีไปครับจังหวะนี้แบทมาผมว่าผมรอดยากแล้วครับเรียบร้อย ทีมผมโลหมดเลยแบทแบบหวานเจี๊ยบแต่อิกกี้ได้จะได้ mega kill ครับผมตึงจัด ก็โอเคคือเราแบบเราทำเกมได้ไม่เหมือนนาคอนะเราก็เน้นๆฟาร์มไปก่อนนะครับ อันนี้ทีมเหมือนจะเล่นนะผมก็แบบดูอยู่นะ แต่คือตัวผมฟาร์มไวกว่านาคอนอยู่นะครับในช่วงต้นนะ นี่ ulti ไปแล้วนะคือไม่ค่อยคุ้มหรอกครับ คือ ulti มันน่าจะแบบถ้าจะแรงจริงต้องแบบ skill หนึ่งหรือก็ ulti ครับ โตโร่โดนเรามาแบบโตโร่เราโดนนะครับนะ โอเค ยิเมตตบนี่ยิเมตตบ3นะโคตรสวยนะแต่ว่าทีมไม่มานะครับ ผมก็ใครไปแบทมาครับผมมีเปิดตานะรอดนะครับคือถ้าเป็นนาคอนนี่แบบ ถ้าโดนเปิดนะครับก็คงจะ มีสิทธิ์โอกาสที่จะตายสูงนะอันนี้ก็เปิดอีกแล้วนะครับเป็นไหมครับ เล่นง่ายๆครับผม โอเคนะ ส่วนไปครับจังหวะนี้ผมก็มาเอามังกรต่อนะ ยีน่ามานะครับคือยีน่าคอมโบชุดเดียวน่าจะแรงจัดนะครับผมเลยเปิดมานะ วันนี้ก็มาตีบาปูนะครับ ตีเฉยนะแบบเผื่อแบบพื้นที่ในการเอามันได้นะครับผมก็จะเอานะ ซึ่งผมตีมังกรรอนะครับผมก็มามังกรนะ ก็ค่อยๆเล่นไปครับ นี่ ค่อยๆเล่นครับค่อยๆเล่น เอลสูขึ้นบนแล้วนะ เฮ้ย สกัดผมโดนครับผม ตายเลยครับ ผมต้องมากัดป้อมก่อนครับโซนตีไปครับ โอเคโอ้ยสุตีโคตรแรงนะแตกไหมนี่ แตกนะครับ ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร ตอนนี้คือตามป้อมนะ ผมฟาร์มต่อเลยครับ ผมมั่นใจครับโอเคเคน ผมมารับกลางก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะเล่นนะ แต่ผมไปสมัยโดนคลิปนะครับแถมเมื่อกี้มีอันตีด้วย โอเคถ้าคือเมื่อกี้ผมมีอันตีน่าจะตายนะครับ ออกมาก่อนครับ เราการกลางได้ก็ดีแล้วครับ คือแบบเราก็ดึงเขากลับมาได้ด้วยนะ โอเค เนี่ยเห็นไหมแบท คือมันจะล้วงทีมเราก็ยากนะผมเดินคู่เมียหนิงแบทก็เอายากนะครับนะ เปิดได้ตลอดนะครับ มันเปิดเองนะครับนะถ้าเกิดใครไม่รู้นะผมจะบอกก่อนมันเป็น passive มันจะเปิดเองนะครับ แต่ว่ามันจะเปิดเป็นแบบ7 วิ 8 วิแล้วหนึ่งครั้งนะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน โอเคผมก็ไปครับตีป้อมไป คือเมื่อกี้ผมกดแบบรู้สึกว่า skill ตีไม่ติดอยู่นะโอ้โดนครับออกมานะ ผมเป็นแบบนี้มาสักพักแล้วนะครับมันแบบไม่ค่อยติดนิ้วเท่าไหร่นะ แบทแมนจะเอานะครับ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เขาโผล่หรือแบบผมเปิดนะ เฮ้ยยิปเมจะตกผมหลบได้มาดันผมโดนผมยิง จังหวะนี้ตายดีครับผมได้ยิงนะ แบบนี้ผมกิ้งเลยนะครับแต่จริงไม่ควรนะถ้าเราไม่รู้ว่าแบบ มันมีออฟหรือมีตัวลวงนะครับ โอเคผมก็มานะ เอาใจร่มครับ คือผมถึงเราจะเสียสองข้างนะครับแต่ว่าเราได้กลางมามันก็ดีนะ เสียป้อมสองข้างมาครับ วันนี้ผมก็ฟาร์มต่อนะ ตามที่ผมควรจะเคลียร์ล่างนะครับนะแต่ว่าผมเลือกที่จะฟาร์มครับ คือแบบถ้าเป็นเลนนะผมจะไว้ใจคือผมจะเล่นแบบไว้ใจทีมนะครับนะต่อให้เขาพลาดผมก็จะเล่นไว้ใจนะอันนี้โซโล่นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับคือผมไม่ได้แบบ ซีขนาดนั้นนะแต่ถ้าเป็นแบบอะไรใหญ่ๆเขาก็ซีนะครับการเสียหนึ่งป้อมนี่สำคัญนะครับ มันเสียพื้นที่ในการฟาร์มจังหวะนี้โดนขวดไปครับ 0-3 แล้วนะ ผมต้องรีบๆแก้แล้วนะครับ มาครับ ที่มันจะเล่นนะโซโล่เปิดตรงนี้ผมก็เดินเข้าข้างหลังเลยนะครับ นะ โอ้โหอติไม่โดนใครสักตัว ไปแตกหนึ่ง แบตจอผมนะ คืออิรินดาเอลสูนะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาผิดอะไรกันเขาน่าจะแบบ เหมือนโดนเหมือนจะเล่นเอลสูว่าแบบโดนทีมนู้นกดไปนะครับเลยเป็นแบบนี้นะ อันนี้ไม่รู้นะครับนะ โอเคผมแบบจะเล่นเป็นเซตนี้นะครับ คือเราจะ play safe นะขนาด play safe นะนี่ มาดีมา มองเห็นทุกตัวครับที่ผมก็ออกตานะรู้สึก โอเค มันตีได้นะครับตีอย่างนี้นะนี่ แต่ใครไม่รู้นะครับ เราต้องให้มันขึ้นจุดแดงๆนิดนึงมันถึงจะตีได้นะ ต่อไม่มีธนูก็ตีได้นะหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับ เพราะผมไม่ได้กดนะเมื่อกี้โอเคไปครับพี่หน้า โอเค ได้ครับ มาผมเริ่มฟื้นแล้วนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้คิวเขาเลยนะแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราทำเกมนะ โอเค อันนี้กดอนาล็อกไม่ค่อยติดนะครับ จอผมไม่ค่อยดีนะผมเปลี่ยนจอมาครับ นอกเรื่องนะเอามานะผมก็จะต่อยป้อมไปครับให้ทีมเล่นนะ โอเค ผมพยายามเข้าไปใกล้เมจนะครับเพราะว่าแบบให้มันเปิดตานะเวลามีตัวล้วงมาครับ โอเคผมได้ ลีเลียนะครับเมื่อกี้นึกว่าจะไม่รอดนะเฮ้ยนึกว่าจะรอดครับลีเลีย ผมกดอันตีดักไว้นะครับ แต่ไม่คุ้มนะ มันโดนอันตีผมอยู่นิดเดียวเองครับ แต่วันนี้เอลสูก็โดนนะ ยีน่าปัดไปเฮ้ยไม่ใช่ สกัดปัดไป มันปัดเหมือนยีน่ามากนะครับ นี่เห็นไหมอีลินเป็นอะไรไม่รู้นะครับ นี่เขาถึงเขาได้บล็อกเลยนะครับนะ โอเค นะครับเกิดแล้วนะครับ ผมค่อนข้างที่จะเล่นง่ายแล้วนะ เพราะว่าตัวล้วงผมอ่ะก็แบบ ตัวล้วงที่น่ากลัวน่ากลัวก็คงจะเป็นยีน่านะแต่ว่าดักพุ่มผมยากนะครับผมมีเปิดพุ่มนะ โดนดักพุ่มยากนะครับวันนี้ผมจะขึ้นเป็นเกาะเกิดเลยนะครับ วันนี้ผมมาปิดยีน่านะครับ ค่อยๆเล่นครับ นี่ skill 2ใส่ครับเจ็บนะ ผมฆ่า6ตัวติดนะครับดอมินิกนะครับ มา อันนี้โคตรแรงนะต้นไม้ไม่รู้อะไรดูดิ เวอร์จัดไหมเล่นมาเอ็กคิว เดี๋ยวเจอครับ วันนี้มาตี ก๊อตนะครับคือเกมนำขนาดนี้นะ ตามจริงว่าผมว่าจะจบแล้วแต่ว่าทีมเขาแบบเอาชัวร์นะครับก็มาตีนะ เกมนำจัดนะครับถ้าแพ้โอกาสแพ้นี้น้อยมากครับ ตีไปครับ
Yeah, let's go.
ได้แล้วนะ
I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts.
โอเคกิ้งมาครับ ตรงกลางนี่
I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.
คือผมแบบไม่ได้ ซีเรียสแล้วนะครับเพราะว่าเกมมัน นำจัดนะ
Working hella hard till they put me in the dirt.
นี่ผม กิ้งเข้าไปเลยครับ
Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur.
โอ้โหโดนอะไรวะนี่
When you're working this hard, yeah, you get what you deserve.
โดน ไม่ใช่เอลสูนะ
Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping.
ผมโดนอะไรวะ
I'm nasty, ain't nobody able to catch me, they gasping.
ผมกิ้งครับผมเล่นระยะ นะ
They cannot compare, they can't match me, I'm at speed.
โอเค ผมตีอยู่ครับตีอยู่ ตายหมด
I got your girl, she laughing and dancing, hanging on my waist, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money, and she knows that I live lavishly.
อันนี้เป็น 4 วิเลยนะครับ แต่วันนี้ แมทจะมาผม กิ้งออกมา ครับ โอเค จบครับ ตานี้ก็แบบ
I wanna live, I'm cold inside.
จะว่าชิวก็ไม่ชิวนะผมก็ตายค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องรอดูสกอร์นะ
I have just to feel alive.
โอเค
I fight to live, I fight to strive. One day I'll have
มาครับ ได้ที่2นะครับนะก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ครับ
in the palm of my hand, I got a plan, I'm the man, now I'm cash in the game, a veteran.
สำหรับ คลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย